ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับ โดยที่ EP เนี่ยผมต้องการที่จะทำทีม P100 ทั้ง 2 ทีมให้เสร็จภายในวันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูขนนกเนี่ย 416 ขนนกอะ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะทำทีม P100 ให้เสร็จภายในวันนี้ เพราะงั้นผมจึงได้ไปทำการเปิดกระป๋อง EXP มาละ เปิดเพื่ออะไรใช่ไหม ผมเปิดเพื่อที่จะทำการฟาร์มเวลให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ผมยังเวลป้ายเหลือง 99 อยู่ ผมต้องการฟาร์มเวลให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะขนนกจากการขึ้นเวล ตอนนี้ผมก็มี ruby อยู่ที่ 1,294 ruby เดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อผมทำการฟาร์มเวลอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ruby จะขึ้นมาอีกกี่ ruby
ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเล่นครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เวลขึ้นมาที่ป้ายแดง 52 เดี๋ยวให้ดู stage พิเศษ ผมก็ไปทำการเล่นหมดแล้วนะลูกบาศก์กับกะโหลกหิน ก็ เวลก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า ขนนก ตอนแรกเรามี 400 นิดๆเนี่ยขึ้นมา ประมาณ 200 คือขนนกขึ้นมาน้อยมาก คือตอนแรกอะผมอะ คิดไว้ว่าถ้าเกิดผมเล่นอะไรแบบหมดแล้วเนี่ย อย่างน้อยขนนกแม่งต้องขึ้น 1,000อะผมน่าจะคิดแบบคิดเวอร์ไปหน่อย เพราะงั้น ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทำทีม P100 ได้ไหมตอนนี้เพราะว่ามันไม่มีภาพเลย 600 ขนนก เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่ามันจะทำได้กี่ตัว
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ตัวซินดี้กับบาวผู้พิทักษ์ P100 มาเพิ่มนะครับ ซึ่งแผนของเราในวันนี้ก็คือการทำ P100 ให้ครบ 2 ทีมภายในวันนี้ แต่บอกตามตรงว่า <laughs> ผมทำไม่สำเร็จนะครับ เนื่องด้วยตอนแรกอะตอนต้นคลิปอะผมเวลป้ายเหลือง 99 ผมคิดว่าถ้าเกิดผม แบบ เล่นทุกอย่างยัดด่านอะไรเงี้ยเวลมันน่าจะขึ้นเยอะกว่านี้ แล้วก็ ขนนกได้มากกว่านี้ แต่จริงๆอะผมขึ้นได้แค่ 58 ป้ายแดง แล้วก็บวกขนนกมาเพิ่ม 200 ขนนกครับ ก็เลยไม่เป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้ตอนแรก แต่ว่า EP หน้าผมรับรองว่า P100 2 ทีมแน่นอนครับ ผมน่าจะมาตอนที่มันแบบครบแล้วนะ ไม่น่ามาอัดแบบนี้แล้ว มันจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไป ทำไมถึงผมอยากให้มันครบไวๆตอนนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าผมอยากที่จะไปเริ่มเล่นด่านแล้วนะ ไปเริ่มเก็บตัวละคร 6 ดาวแล้ว 6 ดาว 7 ดาว แล้วก็อัพของอัพขึ้น 8 ดาวเนี่ย ผมอยากจะ ไปเล่นตามด่านแล้วพวกเนี้ย อยากเก็บตัวละคร แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ทำการรับ ruby อะไรนะ เดี๋ยวรอมารับทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันว่ามันได้กี่ ruby คือ ID เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมจะดองบี้กับดองตั๋วยาวๆเลย ไปรอ collabo ก็คือถ้าเกิด collabo เทพอะคู่เทพมันมาแบบมันโหดแบบเหมือนพวกกินธรรมะอะไรเงี้ย คือผมจะยัดหมดตัวเลยนะกับ collabo นั้นก็คือผมจะเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ <laughs> คือ ID เนี่ยมันต้องเทพอะเพราะว่าผมได้เกียร์ที่เป็นระดับต้นๆของเกมมาแล้วด้วยก็คือดาบของราชาจระเข้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปประมาณนี้ครับ